สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายจะชวนทุกคนมาปรุงดินนะคะ ซึ่งการปรุงดินในคลิปนี้เนี่ยใช้วัสดุน้อยมากๆนะคะ ทุกคนไม่ได้ใช้ของอะไรเยอะไม่ต้องเตรียมของเยอะนะคะ เพราะเหตุผลหลักๆเลยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ แล้วก็ที่บ้านน้ำท่วมด้วยนะคะ คือไม่เชิงว่าท่วมค่ะ แต่ว่าจะมีบริเวณที่น้ำขังแล้วก็ขังโดนพวกวัสดุที่ต่ายใช้ในการปลูกผักไปบ้างนะคะ วันนี้ต่ายก็เลยเลือกใช้วัสดุที่จำเป็นนะคะ แล้วก็พยายามเลือกใช้ของที่มีเท่านั้นจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้ออย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะ ในการปรุงดินนะ แต่ดินที่เราปรุงในวันนี้ก็ยังได้ คุณสมบัติที่ดีอยู่นะคะ ยังมีประสิทธิภาพที่นำไปใช้ปลูกพืชปลูกผักได้นะคะ ขั้นตอนแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ค่ะ ว่าวันนี้ต่ายใช้อะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นจากนี่เลยค่ะ เป็นดินถุงนะคะที่ซื้อมานะคะนี่ค่ะ ดินถุงนะคะ ดินถุงจะใช้เป็นแบบไหนก็ได้นะคะ ดินถุงยังไงเราซื้อมาแล้วเราก็ไม่ได้ไปใช้ประโยชน์ทันทีนะ เราซื้อมาเราก็ต้องนำมาปรุงก่อนค่ะนี่ค่ะ ใช้เป็นดินถุง1ถุงนะคะ ตัวต่อมาเป็นเปลือกไข่ค่ะ มีมากใช้มาก มีน้อยใช้น้อยนะคะนี่ค่ะ เป็นเปลือกไข่นะคะ ใครทำกับข้าวด้วยเมนูไข่เหลือๆนะคะ อย่าทิ้งเปลือกค่ะ เอาเก็บไว้นะ แล้วก็ตัวต่อมานะคะ เป็นขุยมะพร้าวนะคะ ตัวนี้เป็นขุยมะพร้าวที่ผ่านการแช่น้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บริเวณที่แช่น้ำที่ไต่แช่ขุยมะพร้าวนะคะ ก็โดนน้ำขังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ สีเขาก็เลยดูจะชุ่มชื่นหน่อยนะคะ ทุกคน แล้วก็ต่อมาค่ะเป็น ปุ๋ยหมักค่ะ ทางนี้ไม่ใช่ปุ๋ยคอกนะคะ แต่ว่าเป็นปุ๋ยหมักในตะกร้านะคะ วันนี้ไต่นำปุ๋ยหมักมาใช้ แล้วก็ตัวนี้เป็นแกลบหมักค่ะนี่ค่ะ แกลบหมักนะคะ ทุกคน ตัวสำคัญต่อมานะคะ ก็คือนี่เลยค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นถังแยกเศษแยกกากอาหารนะคะ ต่ายก็ใส่กากอาหารลงมาในนี้นะคะ มีทั้งเปลือกผลไม้นะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะ พวก เปลือก นี่ ให้ดูพวกเศษผักเศษมะละกอต่างๆนะคะ ที่เหลือๆจากการที่เราทำกับข้าวนะคะ ต่ายจะเอามาร่วมปรุงดินด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงดินไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวขอใส่ถุงมือก่อนค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ พยายามเก็บวัสดุที่ใช้ในการเกษตรเข้าที่ร่มนะคะ จะได้ไม่เสียหายเนาะ ของต่ายก็มีปุ๋ยคอกค่ะ ที่เสียหายไปนะ เอาของ ออกก่อน แล้วก็เริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะ แกะดินออกมาเลยนะคะ ใส่ดินที่เราซื้อมาไปเลยนะคะ 1ถุงค่ะ ดินถุงที่เราซื้อมานะคะ เขายังไม่มีส่วนผสมที่ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ อาจจะขาดธาตุอาหารบางอย่างนะ เราจึงจำเป็นที่จะต้องนำมาปรุงอีกรอบหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะก็เป็นปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็แกลบนะคะ ปุ๋ยหมักในตะกร้านะคะ ตัวนี้ครบอายุแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ก็เอามาใช้เลย เทลงไป แล้วก็เปลือกไข่ค่ะทุกคน ต่ายก็จะบี้ในถุงนี้เลยนะคะ บดบดบี้บี้ แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ มีน้อยก็ใช้น้อยนะคะ วันนี้เหลือน้อยค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นขุยมะพร้าวค่ะ ขุยมะพร้าวใส่ลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ที่สำคัญนะคะสำหรับการปรุงดินตัวที่ขาดไม่ได้เลยคือปุ๋ยหมักนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆจะเลือกใช้เป็นปุ๋ยคอกหมักหรือว่าเป็นปุ๋ยหมักที่ทำจากพวกใบไม้แห้งก็ได้เศษหญ้าแห้งก็ได้นะคะ แต่ที่สำคัญเลยคือขาดเขาไม่ได้นะคะ เมื่อสักครู่แต่ใส่ไปแล้วนะ ที่อยู่ในกระบะนี้ร่วมกันกับแกลบนะคะ ปุ๋ยแต่ใส่ไปแล้ว ต่อมาค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะใช้ของเหลือๆจากในครัวค่ะ นี่ค่ะ เป็นถังที่ แยกกากแยกเศษอาหารไว้นะคะ ใส่ไปเลยนะคะ มีทั้งเปลือกกล้วยนะคะ เดี๋ยวค่อยไปล้างเนาะ ถังนี้ดีมากๆเลยนะคะ เขาเขียนว่าถังกรองรักโลกนะคะ เนี่ยมีฝาปิดด้วยนะ ไหนเอ่ย ฝาเขาอยู่ไหน นี่ค่ะ เขาจะมี ฝาปิดมาให้แบบนี้นะคะ เมื่อเราทานอาหารอะไรนะคะ เหลือกากนะคะ เราก็เทกากลงไปในนี้เลย แล้วเขาก็จะแยกเอาน้ำออกลงด้านล่างนะคะ ทุกคน นี่แบบนี้ค่ะ พวกเศษ พวกน้ำแบบนี้เราก็ไม่ได้ใช้นะคะ เอากากพวกนี้มาใช้ทำเป็นปุ๋ยหมัก เศษผักเศษผลไม้เศษอาหาร หรือว่าจะเอามาปรุงดินแบบนี้ก็ได้นะคะ ทุกคน คือเขาแยกเรียบร้อยแล้ว พวกน้ำอะไรเขากรองลงไปข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือมือไต่เปื้อนถุงมือนะคะ พอจับไปก็เลยเป็นคราบเปื้อน เดี๋ยวต้องไปล้างนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็ได้กากพวกนี้แล้ว อันไหนที่ใหญ่ๆนะ เราก็หักเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะคะ พวกเปลือกผลไม้ พวกเศษผักเศษอาหารนะคะ เอามาปรุงเลย บางคนบอกว่าเนี่ย อย่างพวกไอตัว ตัวกล้วยตรงนี้ค่ะเนี่ยตรงขั้วมันนะคะย่อยยากเอามาปรุงได้ไหมได้เลยค่ะทุกคนคือในกระถางที่เราปลูกผักเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องให้ดินมันอัดแน่นนะคะมีพวกเศษแบบนี้ยิ่งดีนะคะทุกคนมันจะทำให้ดินโปร่งแล้วก็น้ำไหลผ่านได้สะดวกค่ะเนี่ยพวกอินทรีย์วัตถุเหล่านี้ ใช้ดีมากๆนะคะเอามาใช้เลยพวกไหนย่อยง่ายๆไม่ต้องห่วงเลยนะคะทุกคนเอามาใช้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ทำการคลุกให้เข้ากันเลยค่ะ นี่ค่ะปรุงดินจากของที่มีนะคะปรุงดินจากพวกเศษอาหารนะคะของที่เราใช้ทานเป็นประจำนะคะ ไม่ต้องทิ้งเลยนะ ขยะจากในครัวเนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะทุกคน วันนี้เสียดายนะคะไม่มีกาบมะพร้าวสับ ถ้ามีกาบมะพร้าวสับเนี่ยก็จะ เพอร์เฟกต์กว่านี้นะคะเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยจะทำให้ดินร่วนซุยมากขึ้นนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะวันนี้เราก็มีอินทรีย์วัตถุ อย่างเช่นเปลือกกล้วยเยอะอยู่แล้วนะคะแล้วในเปลือกกล้วยเนี่ย ที่ต่ายได้ใส่ลงไปในวันนี้เนี่ยเขามีทั้งโพแทสเซียมฟอสฟอรัสนะคะ ประโยชน์เยอะค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เรียบร้อยค่ะ เมื่อเราคลุกแล้วนะคะ นี่ได้แบบนี้ ยังนำไปใช้ไม่ได้นะคะทุกคน คลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราต้องหมักก่อนนะคะหมักอย่างน้อยเนี่ย 5-7 วันนะคะทุกคน แล้วก็วันนี้นะคะ ต่ายจะใช้นะคะตัวจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะนี่ค่ะเป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวที่ได้ทำไว้นะคะเพิ่งอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูไป เมื่อ คลิปก่อนหน้านี้เองนะคะยังไม่นานนะเพราะว่าช่วงนี้ต่ายทำไว้แล้วก็เขาใช้ได้แล้วนะคะครบอายุการใช้งานวันนี้เราก็เลยจะนำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวมาใช้ในการปรุงดินนะคะ เตรียมน้ำเปล่าลงในบัวรดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เทจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวได้เลยค่อยๆเปิดฝา แก๊สเขาออกมาเพียบเลยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวขอปรับก่อน แล้วก็ เทลงไปเลย 5-6 ช้อนเลยนะคะกะกะเอาเลยค่ะ 4 5 6 นี่ค่ะ เทลงไปเลยนะคะน้ำเนี่ยไม่ได้เต็มบัวนะคะใส่ไปประมาณครึ่งบัวเพราะว่าดินที่เราปรุงวันนี้เนี่ยมีปริมาณไม่เยอะนะคะ คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ รดได้เลยนะคะ รดเลยค่ะ ประมาณนี้ไม่ต้องเยอะนะคะ ให้จุลินทรีย์เขาได้ทำงาน จุลินทรีย์จะทำงานได้ดีต่อเมื่อมีความชื้นที่เหมาะสมนะคะทุกคน วันนี้เราราดรดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่ายจะทำการคลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อคลุกเคล้าเช็คความชื้นเสร็จเรียบร้อยก็จะหาพลาสติกมาคลุมนะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวต่ายขอไปคลุกเคล้าให้เสร็จเรียบร้อยก่อนค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะได้ทำการคลุกเคล้าดินที่เราปรุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เราเติมจุลินทรีย์น้ำสาวข้าวลงไปนะคะเนี่ยค่ะทำการหมักนะคะ เราก็หากระสอบนะคะ หรือถุงพลาสติกนะคะ มาปิดไว้แบบนี้นะ แล้วก็ใครจะใช้เป็นตัวฝาครอบอะไรก็ได้นะคะ นี่ต่ายตั้งไว้เพื่อไม่ให้มันปลิวนะ เอามาทับไว้นี่อย่างเงี้ยค่ะ หมักไว้นะคะ อย่างเร็วเลยคือ 5 วันนะ แต่ถ้าจะให้ดีก็ 7 วันนะคะ หลังจากนั้นก็นำไปปลูกพืชปลูกผักได้เลยนะคะ เวลาต่ายหมักทีนึงต่ายมักจะทำไว้ประมาณ 2 กะละมังนะคะ อันนี้เป็นกะละมังที่1นะคะ แล้วก็ทำอีก1กะละมัง เพราะว่าเพียงกะละมังเดียวเนี่ยเอาปลูกได้ไม่เยอะนะคะ ทุกคนก็ ลองทำดูในอัตราส่วนที่ทุกคนคิดว่าจะใช้แล้วกันนะ บางครั้งต่ายก็ปรุงแค่กะละมังเดียวเหมือนกันค่ะ ถ้าวันไหนรู้สึกว่าเราจะปลูกพืชเพิ่มอีกแค่ไม่กี่กระถางนะคะ แล้วก็ดินเก่านะคะ ทุกคนอยากจะแนะนำว่าใครที่ปลูกพืชไปแล้วหลายๆ ครั้งมีดินเก่าค้างอยู่ในกระถางนะคะ ก็นำมาปรุงใหม่ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะชวนทุกคนมาดูพัฒนาการของต้นถั่วฝักยาวนะคะ ที่ต่ายได้ปลูกไว้เนาะ ตอนนี้นะคะเขามีพัฒนาการที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็ เริ่มเลื้อยกันเกือบครบทุกต้นแล้วนะ จะเหลือแค่ไม่กี่ต้นเท่านั้นเองค่ะ ที่เขายังไม่ทันได้เกาะกับค้างผักนะคะ จะเหลืออยู่สักประมาณ 3-4 ต้นนะคะ นอกนั้นก็จะเกาะกับค้างผักหมดแล้วค่ะทุกคน การเจริญเติบโตถือว่าดีมากๆนะคะ แปลงถั่วฝักยาวแปลงนี้นะคะต่ายได้ใส่ปุ๋ยแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ วันนี้ก็จะมาดูในเรื่องของวัชพืชนะคะ เกิดดีมากๆเลยวัชพืชเนี่ย ในช่วงที่ฝนตกแบบนี้นะคะ เขาเกิดเร็วมากๆเลย ใครปลูกพืชปลูกผักนะคะ ต้อง ขยันถอนหน่อยนะ บางทีต่ายเองก็ ยอมรับค่ะขี้เกียจถอนเหมือนกันนะคะ ให้ลูกมาช่วยนะคะ แล้วก็บางครั้งจะมีแม่มาช่วยถอนวัชพืชด้วย เพื่อนๆท่านใดมีวิธีในการ จัดการกับวัชพืชได้ดีกว่าการถอนก็แนะนำมาได้เลยนะคะ พวกวัชพืชเหล่านี้ต่ายก็จะไม่ทิ้งนะคะ จะรวบรวมแล้วก็จะเก็บไว้ทำปุ๋ยหมักในตะกร้าค่ะ หรือว่าปุ๋ยหมักในเข่งนั่นเองนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูต้นถั่วฝักยาวนะคะ ใบเขา เท่าที่ต่ายสังเกตนะ ถ้าใบเขาเริ่มใหญ่มาตั้งแต่ต้นยังเล็กๆแบบนี้ มีโอกาสที่เขาจะให้ผลผลิตดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นถั่วฝักยาวของเรานะคะ จะพาทุกคนมาดูดินด้วยนะ หลังจากที่เรามีการบำรุงใส่ปุ๋ยไปนะคะ ดินในแปลงถั่วฝักยาวเนี่ยร่วนซุยมากๆค่ะทุกคน สังเกตได้ง่ายๆเลยคือถอนวัชพืชเนี่ยถอนง่ายมาก ถอนง่ายมากๆค่ะ เพราะว่าดินเขาร่วนอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ยังไม่ได้ออกแรงเยอะเลยนะ เขี่ยเขี่ยแค่เบาๆมือเท่านั้นเองค่ะ ดินค่อนข้างร่วนซุยมากนะคะ ทำไมดินถึงเป็นแบบนี้นะคะ ถึงร่วนซุยดีแบบนี้นะคะ เพราะว่ามีการใส่ปุ๋ย แล้วก็มีการรดด้วยน้ำหมักต่างๆ เป็นประจำนั่นเองค่ะทุกคน ดินร่วนซุยดีมากๆค่ะ ไม่ได้ใช้แรงเลยนะ เนี่ยแบบเนี้ยคลิปนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนวีล็อกนะคะ ที่เราถ่ายให้เห็นเลยว่าต่ายทำอย่างไรบ้างนะคะ เวลาที่จัดการกับสวนผักในแปลงของต่ายเองนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณนี้ใกล้ๆนะคะ จะเห็นว่าศัตรูพืชของเราเริ่มมารบกวนแล้วล่ะค่ะ นี่หอยเจดีตัวเล็กๆนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ต่ายเห็นอยู่ในบริเวณดินอีกนะคะ ประมาณ 2-3 ตัวตอนนี้ที่เห็นนะ เขาเริ่มจะมารบกวนแปลงผักของต่ายแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นปัญหาที่ชัดเจนนะคะ ว่าเขารบกวนยังไงนะ อีกหน่อยเนี่ยน่าจะได้รู้เรื่องกันพอดีนะคะ ก็ต้องพยายามป้องกันไว้ก่อนค่ะทุกคนในส่วนของใบที่มีปัญหาก็มีอยู่เหมือนกันนะคะ ต้นถั่วฝักยาวที่ต่ายปลูกไว้เนี่ย ใบนี้ค่ะ เป็นจุดเป็นด่างแบบนี้เลยนะคะ ช่วงที่ฝนตกเยอะๆนะ อาจจะเป็นเชื้อราที่มาจากหน้าฝนนะคะ ถ้าเห็นก็เด็ดออกได้เลยค่ะ ทุกคนไม่ต้องเก็บไว้ค่ะ เราได้หญ้ามาเยอะเลยนะคะ พวกวัชพืชต่างๆเนาะ เก็บไว้ทำปุ๋ยหมักในตะกร้าค่ะทุกคน ตอนนี้แปลงถั่วฝักยาวของเราก็โล่งมากขึ้นเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยวัชพืชเนี่ยรกค่ะ วัชพืชเยอะเลยทีเดียว ตอนนี้ก็คือโล่งมากขึ้นแล้วนะคะ ต่ายจะไม่ได้รดน้ำนะคะทุกคน เพราะว่าดินเขายังมีความชื้นอยู่ค่ะ ดินค่อนข้างชื้นเลยนะคะ ฝนตกมาเมื่อวานค่ะ เนี่ย ดินร่วนซุยอยู่แล้ว ชื้นดีอยู่แล้วนะคะ ความชื้นโอเคค่ะ ก็จะไม่ได้รดน้ำแล้วนะคะสำหรับเช้านี้ เนี่ยค่ะ อัปเดตต้นถั่วฝักยาวให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ สำหรับแปลงด้านข้างนี้นะคะ อาจจะมองเห็นต้นกล้าเล็กๆ ซึ่งเป็นต้นมะเขือเทศนะคะ ที่ได้ปลูกไว้ค่ะ ปลูกไว้ตามล้อยางต่างๆ หญ้าเน็ตก็จะเก็บไว้ทำปุ๋ยหมักในตะกร้าค่ะ มาอัปเดต Red Coral กันสักหน่อยนะคะทุกคน ที่ได้ปลูกไว้ในแปลงนะ เขาก็ หลังจากที่โดนฝนมานะคะ แต่นึกว่าเขาจะเหี่ยวเฉาไปมากกว่านี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังถือว่าอยู่ใน สภาพที่โอเคนะคะ หลายต้นก็พยายามชูตั้งขึ้นมามากขึ้นนะคะ พยายามกระตุ้นตัวเองอยู่ไม่น้อยเลย แต่บางต้นก็อาจจะมีเฉา มีเหี่ยว มีโทรมกันไปบ้างนะ ส่วน Green Coral นะคะ ไม่รอดนะคะ ทุกคนไม่ไหวเลย มีหลายต้นเลยที่เหี่ยวเฉาไปนะคะ นี่ Red Coral ที่ปลูกอยู่ตรงนี้เฉาไปแล้วนะคะ อันนี้ก็กำลังจะตามไป เนี่ยปลูกตามจุดเนี่ยคือไม่แน่ใจว่าเขาจะรอดไหม อย่างนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะคะ ว่าจะรอดหรือเปล่า ก็พยายามดูๆกันไปค่ะ ไม่ต้องรดน้ำแล้วนะคะ ดินเขาชุ่มอยู่แล้วนะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น Red Coral Green Coral ที่ปลูกไว้ในแปลงนะคะ มาทางฝั่งนี้ค่ะ เป็นคอสค่ะ หลังจากที่โดนฝนไปเยอะๆนะคะ มีบางต้นที่ยังไหวค่ะ แต่สำหรับบางต้นเขาก็ดูเหมือนจะโทรมลงไปเยอะเหมือนกัน ต้นตรงนี้นะคะ ต่ายปลูกเป็นแถวอยู่แล้วนะ จุดนี้หายไปแล้วนะคะ ไม่น่าจะรอดนะคะ หายไปแล้ว จุดนี้ก็หายไปแล้วเหมือนกันนะคะ แล้วต่ายไม่มีต้นกล้าแล้วด้วย ต้นกล้าหมดแล้ว เวลาที่เขาเติบโตขึ้นมาก็อาจจะเห็นมีบางจุดที่แหว่งๆไปบ้างนะ วันนี้มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เหมือนเป็น Vlog เนาะว่าในสวนนะคะ ต่ายจัดการอย่างไรกับพวกวัชพืชนะคะ แล้วก็ต้นพืชต่างๆ มีพัฒนาการเป็นอย่างไรค่ะ เดี๋ยวพามาดูคะน้าสักนิดนึงค่ะ ต้นคะน้าของเรานะคะ ยังดูแข็งแรงดีอยู่นะคะ นี่ค่ะ เริ่มต้นจากการเพาะเมล็ดอยู่ในพื้นที่เล็กๆ อย่างเช่นในกะละมังนะคะ แล้วต่ายก็ย้ายต้นกล้าออกมาปลูกให้เป็นแถวแบบนี้ค่ะ รอดูพัฒนาการกันต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ